สวัสดีครับ ต่าง Cloud Whisper ครับ นอกจากสมาร์ทโฟนที่อยู่บนมือของทุกคนแล้วในปัจจุบันนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ยังเป็นเจ้าของทั้งแท็บเล็ตและสมาร์ทวอชกันอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราจะใช้สมาร์ทโฟนในการทำบางอย่าง และแท็บเล็ตกับสมาร์ทวอชในการทำบางอย่างที่อาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้นะครับ โดยเฉพาะใครครับที่ถือทั้ง iPhone iPad และ Apple Watch เนี่ย นอกจากฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ตามปกตินะครับ มันมีทริคอะไรบ้างที่สามารถทำให้เราใช้งานข้ามอุปกรณ์และประหยัดเวลาในการใช้งานยิ่งขึ้น วันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ ทริคแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพิมพ์นะครับ หลาย ๆ คนที่มีทั้ง iPhone และ iPad เนี่ยก็จะถนัดในการพิมพ์บนอุปกรณ์ที่เราใช้งานกันบ่อย ๆ ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นถนัดการพิมพ์บน iPhone มากกว่า แต่ก็มีจังหวะที่ต้องทำงานบน iPad และต้องพิมพ์ยาวๆเนี่ยให้ iPhone เป็นตัวช่วยในการพิมพ์ได้นะครับ ทริคนี้ไม่ยากเลยครับ แค่พิมพ์ประโยคที่เราต้องการในแอปไหนหรือที่ไหนก็ได้บน iPhone นะครับ แล้วก็เลือก text ที่เราพิมพ์ไว้ จากนั้นกด Copy ครับ ตัวประโยคมันจะถูก Copy ไว้บน Universal Clipboard นะครับ ที่ทำให้เราสามารถย้ายไปที่ iPad แล้วก็กด Paste ก็จะได้ประโยคนั้นมาอยู่บน iPad ทันที หรือในอีกมุมหนึ่งครับ ก็สามารถพิมพ์และ Copy บน iPad แล้วก็มา Paste บน iPhone ได้เช่นกันนะครับ สามารถทำงานข้ามอุปกรณ์ได้แบบอิสระมากๆนะครับ ทั้ง iPhone iPad และ MacBook สะดวกสบายในการใช้งานพอสมควรเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการ transfer ไฟล์ระหว่างอุปกรณ์ของ Apple นะครับ หรือที่เรียกว่า AirDrop ที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยและใช้กันอยู่นะครับ ในคลิปที่หลาย ๆ คนอาจจะได้ดูกันมาบ้าง ก็คือมันจะมีจังหวะที่ตัดสลับมุมกล้องที่ผมใช้ iPhone เป็นตัวถ่ายวิดีโอครับ ซึ่งพอถ่ายเสร็จเนี่ยไฟล์ก็จะอยู่ที่เครื่อง iPhone ใช่ไหมครับ แต่ตอนตัดวิดีโอเราไปตัดบน Final Cut Pro บน iPad ก็ไม่จำเป็นต้องไปหา เอส ดี card หรือ external hard disk มา copy ไฟล์จาก iPhone แล้วย้ายไป paste บน iPad นะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่เรากดเลือกไฟล์ที่เราต้องการ กดปุ่มแชร์ แล้วก็กดที่สัญลักษณ์ AirDrop จากนั้นก็เลือกอุปกรณ์ที่เราจะส่งไฟล์ไปให้ แค่นี้ก็จะได้ไฟล์ขนาดใหญ่ส่งมาบนอีกหนึ่งอุปกรณ์ได้ในเวลาไม่นานนะครับ พร้อมนำไปใช้ในการทำงานต่อนั่นเองครับ โดยมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับ ก็คือทั้ง สอง อุปกรณ์เนี่ยจะต้องเปิด Bluetooth แล้วก็ต่อ Wi-Fi ในสัญญาณเดียวกัน แค่นี้ก็สามารถส่งไฟล์หากันได้ง่ายๆแล้วครับ ทริคต่อมาน่าสนใจมากครับ เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถทำงานบนทั้ง iPhone และ iPad ได้แบบไร้รอยต่อมากขึ้นจริง ๆ นะครับ ซึ่ง Apple เรียกฟีเจอร์นี้ว่า Handoff เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ระหว่างการใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการจะส่งอีเมลสักอีเมลหนึ่งและเขียนหลาย ๆ paragraph เนี่ย การพิมพ์บน iPhone ก็อาจจะเป็นการจิ้มแป้นพิมพ์แบบผิด ๆ ถูก ๆ ใช่ไหมครับ ฟีเจอร์นี้ครับจะทำให้เราสามารถย้ายไปพิมพ์อีเมลต่อบน iPad ได้เลยทันทีนะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถใช้งานได้กับทั้งแอปพลิเคชัน Note หรือแอปตระกูล Microsoft Office อย่าง Word PowerPoint และ Excel ได้ด้วยครับ รวมถึงยังสามารถใช้งานฟีเจอร์นี้กับ Safari ได้ด้วยนะครับ เช่นถ้ากำลังหาข้อมูลใน Safari อยู่บน iPhone และอยากจะย้ายไปทำงานต่อบน iPad ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ ขอแค่ทั้งสองเครื่องเป็นบัญชี Apple ไอ ดี เดียวกัน เท่านี้ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ Handoff ได้แล้วครับ ต่อมาเป็นเรื่องของโหมดโฟกัสกันบ้างครับ เป็นโหมดที่ให้เราเนี่ยสามารถกดเปิดได้ในตอนที่เราต้องการที่จะโฟกัสกับงานหรือว่า Activity บางอย่าง โดยที่ไม่อยากให้มี Notification หรือว่าสายโทรศัพท์มารบกวนนะครับ มีหลากหลายโหมดที่เราสามารถตั้งค่าเองได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Do Not Disturb โหมดทำงาน โหมดนอนหลับ โหมดขับรถ หรือว่าโหมด Reduce Interruptions โหมดใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใน iOS สิบแปด หรือเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ เป็นโหมดที่จะช่วยลดการแจ้งเตือน ซึ่งช่วยลดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเหมือน Do Not Disturb โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยจะช่วยคัดให้ครับ ว่าถ้ามีเบอร์โทรศัพท์จากสายเดียวกันโทรเข้ามาหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ตัวเครื่องก็จะอนุญาตในการแจ้งเตือนมาที่เรา โดยที่ตัวเครื่องก็จะช่วยคัดให้ครับว่ามีการแจ้งเตือนไหนที่สำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์จากสายเดียวกันโทรเข้ามาหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ตัวเครื่องก็จะอนุญาตในการแจ้งเตือนมาที่เรา เผื่อว่าสายนี้เป็นสายที่สำคัญ หรือแอปพลิเคชันที่เราตั้ง allow notification ไว้ก็ยังสามารถแจ้งเตือนได้แม้ว่าจะเปิดโหมดนี้อยู่ก็ตามครับ ส่วนแอปพลิเคชันที่ไม่ได้เปิดไว้ก็จะไม่ถูกแจ้งเตือนขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งการเปิดโหมดโฟกัสบนหนึ่งอุปกรณ์ทำให้อุปกรณ์อื่นๆของเราเนี่ยเปิดโหมดนี้ตามไปด้วยอัตโนมัตินะครับ ช่วยให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการทำตรงหน้าได้สมชื่อ โดยที่ไม่ได้รับการขัดจังหวะจากการแจ้งเตือนบนอุปกรณ์อื่นๆนั่นเองครับ และถ้าหากว่าใครไม่ชอบหรือว่าต้องการเปิดโหมดโฟกัสเป็นรายอุปกรณ์ไปครับ ก็สามารถเข้าไปปิดโหมดนี้ได้ง่ายๆนะครับ โดยเข้าไปที่เมนู Setting จากนั้นไปที่ Focus และเลือกกดปิดที่หัวข้อ Share across device นั่นเองครับ ต่อมามาพูดถึงทริคบน Apple Watch กันบ้างครับ Apple Watch ของเรานะครับ นอกจากฟีเจอร์ในการบอกเวลาออกกำลังกายและฟีเจอร์สำหรับสายสุขภาพ จริงๆ เขามีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ ที่เรียกว่า Camera Remote ที่ช่วยให้เราสามารถควบคุมกล้อง iPhone ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการถ่ายรูปให้ได้ภาพมุมที่กว้างหน่อย สามารถวาง iPhone ไว้ในตำแหน่งที่ต้องการได้ แล้วก็กดชัตเตอร์ผ่าน Apple Watch ของเราได้นั่นเองครับ หรืออีกทริคที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับสายเซลฟี่ที่อยากใช้กล้องหลังที่มีความละเอียดสูงกว่ากล้องหน้าเนี่ย ก็สามารถเอา Apple Watch ไปสวมบน iPhone ไว้ที่ด้านหลังของตัวเครื่องแล้วกดถ่ายได้ครับ เท่านี้ก็จะได้รูปเซลฟี่จากกล้องหลังที่มีความคมชัดมากขึ้นได้ง่ายๆแล้วครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Gesture Control บน Apple Watch กันบ้างนะครับ อย่างฟีเจอร์ Double Tap และ Wrist Flick Double Tap เป็นฟีเจอร์ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม บน Apple Watch Series เก้า และ Apple Watch Ultra สอง นะครับ ให้เราสามารถควบคุมการใช้งานของ iPhone ได้แบบเร็วๆ ตามการตั้งค่า โดยที่ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งของมือข้างที่เราสวมใส่ Apple Watch อยู่ครับ แตะเข้าหากันแบบเร็วๆ สอง ครั้งเพื่อสั่งคำสั่ง ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีสายเข้าครับเราสามารถแตะ สอง ครั้งเพื่อกดรับสายได้ทันที หรือถ้าเราอยู่ในสายและต้องการที่จะวางก็สามารถแตะ สอง ครั้งเพื่อวางสายได้เช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าหากอยู่ในหน้าปัดปกติเนี่ยก็สามารถแตะ สอง ครั้งเพื่อเปิด Smart Stack ขึ้นมาดูวิดเจ็ตที่เราตั้งค่าไว้ได้เช่นกัน เหมาะสำหรับในกรณีที่มืออีกข้างของเราไม่ว่างหรือว่าถือของหนักอยู่นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการใช้งาน Apple Watch ได้เพิ่มเติมครับ ส่วน Wrist Flick ครับ เป็นฟีเจอร์ที่ให้เราสะบัดข้อมือเพื่อปลุกหน้าจอของ Apple Watch ขึ้นมา หรือสามารถใช้งานคู่กับฟีเจอร์ Double Tap ได้ในกรณีที่เราต้องการกลับไปที่หน้าก่อนหรือว่าหน้า Home นั่นเองครับ ทริคสุดท้ายครับเป็นเรื่องของ Control Center บน Apple Watch นะครับ ซึ่งใน Control Center ก็จะมีปุ่มให้เราสามารถเลือกกดเปิดปิดเสียงของตัวนาฬิกา เปิดโหมดโฟกัส หรือเปิดไฟฉายบนข้อมือได้ใช่ไหมครับ ซึ่งนอกจากนี้ครับก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ อีกเยอะเลยที่เราอาจจะได้ใช้ประโยชน์กันนะครับสำหรับใครที่ชอบวาง iPhone ไว้แล้วลืมบ่อยๆเนี่ยสามารถกดปุ่ม Ping iPhone ที่ Control Center ของ Apple Watch ได้ โดยที่ตัวนาฬิกาก็จะส่งสัญญาณให้ iPhone ส่งเสียงดังขึ้นมานะครับรวมถึงตัว Apple Watch เองก็จะมีระยะบอกบนหน้าจอครับว่าตอนนี้เรากับ iPhone ของเราเนี่ยอยู่ห่างกันเท่าไหร่ เพื่อเป็นไอเดียให้เราได้รู้ว่าเราเผลอไปวาง iPhone ไว้ที่ตรงไหน และทำให้เราสามารถหา iPhone ของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าจะเหมาะกับใครก็ตามที่ชอบกีฬาทางน้ำมากๆนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ Water Lock โดยที่เมื่อเปิดโหมด Water Lock แล้วเนี่ย Apple Watch ของเราก็จะทำการล็อกหน้าจอและไม่ตอบสนองต่อการสัมผัสนะครับ ซึ่งหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดที่ Digital Crown ค้างไว้ ตัวเครื่องก็จะส่งคลื่นความถี่สูงออกมาทางลำโพง เพื่อเป็นการไล่น้ำที่ค้างอยู่ในตัวนาฬิกาครับ โดยจะเป็นคลื่นความถี่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อย เฮิรตซ์ผ่านการสั่นนะครับ เพื่อให้น้ำหลุดออกมาจากภายในช่องลำโพงได้ ซึ่งแม้ว่า Apple Watch รุ่นใหม่ๆ จะสามารถกันน้ำได้ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีฟีเจอร์ Water Lock เข้ามาช่วยก็จะทำให้เราใส่ใช้งานในระหว่างการเล่นกีฬาทางน้ำได้สบายใจมากขึ้นนั่นเองครับ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นทริคและเทคนิคในการใช้งานทั้ง สาม อุปกรณ์ได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้ามี MacBook มาด้วยอีกเครื่องเนี่ยก็จะยิ่งมีทริคที่สามารถใช้งานได้ลื่นไหลเยอะขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ต้องรอติดตามกันครับว่าช่วงสิ้นเดือนนี้ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์จากทาง Apple เปิดตัว MacBook รุ่นใหม่หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ขอลากันไปแล้วครับ ผมต่าง Cloud Whisper สวัสดีครับ